สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับน้องเคท มื้อนี้ก็อยู่กับน้องจ้ะ เอาจ้าก่อน จ้าก่อน จ้าก่อน จ้าก่อนเร็ว จ้าก่อน สนใจหมาค่ะ <laughs> พ่อไปเรื่องจะเอาน้องมาฝากไว้ เราไปซื้อของ หมาสิกัด ไหนเบิ่งจ้าก่อนเร็วๆ สิพาไปซื้อขนมเร็วๆ เร็ว โอเนต โอเนต มานี่มา เอ้ย พาไปซื้อขนมมา มาเร็ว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  มานี่มา เบิ่งดื้อครับพี่น้อง <laughs> มานะมา จ้าก่อน จ้าก่อนเร็วๆ จ้าก่อน มาพาไปซื้อขนมเด้ โอเนต โอเนต เอาเงยหน้าขึ้นก่อน ไปใส่บัดนี้ โอ้ย จะมาดื้อ นอน โอ้
อย่ายกขาคือน้องติล่ะ อย่าตี อย่าตี
ตั้งนอนจังซั่น
อย่าตี
นี่มันใหญ่ขนาดสั่นละ ยกขาขึ้น ผู้ใดขี้ดื้อ
แต่ว่าสั่นสิแม่ก็ขี้เกียจ มันก็แม่นางสิเลี้ยงว่า สั่นสิซื้อว่าอาหารหมูที่อะไรวะ คนเรามันว่า คิดทางต่อยบอกแม่ไป ตัวนี้ ซื้อมาวันนี้ ตัวมันก็ปลูกไปซ้ำนี่ล่ะ แม่ก็ขี้เกียจ
ลุกขึ้นนั่งดีๆ คันเจ้ากินละ เน็ต เน็ต โอเน็ต ลุกขึ้นนั่งดีๆ คันบ่กินนะ ลุกขึ้น เอื้อยังไง เอื้อยังเกาะ เอื้อยัง เอื้อยังล่ะ เอื้อยัง เอื้อยังนี่ เอื้อย เอื้อยัง เอื้อยัง เออ อุ้งอิงไปใส่ อิงไปใส่ จะแม่นเว้าเป็นเนาะ แม่เด็กน้อยจักปีเข้าโรงเรียนบัดนี้ เด็กน้อยจักปีเข้าโรงเรียนเข้าศูนย์เด็กนะ
3 ปี
เข้าโรงเรียนไวแท้ สิเข้าโรงเรียนอยู่บ่นี่ ไปโรงเรียนบ่ โอ้ย
จำรุ่น 2 ปีครึ่งเขา 2 ปีครึ่งก็จะเข้าได้ จำรุ่น แต่ว่าเข้าโรงเรียนบ้านเฮา 3 ปี
อันนี้ปีที่แม่ ปี 6 เดือนบ่ โอเน็ตนี่
โอเน็ตปี 6 เดือน
6 ปี
6 เดือน เกิดเดือนธันวา ปี 6 เดือน
มันจำได้แต่ว่าอันนาริตาเกิดนี่ได้ 6 เดือน โอ้ย อย่าเอาตีนไปใส่อันฝาขวดนมติล่ะ เจ้าของก็เอาไปอัดขวดนมมากินอีกคือเก่า เอาออก
ปี 6 เดือน เพราะว่าเดือน
ออก
6 ก็เดือนธันวา ก็เป็นปี 6 เดือน ปี 6 เดือน
นี่ละจ้าน้องน้องเคท อันนี้น้องคนน้อยจ้า จะมีคนกลางอีกคนนึง อันอีกคนนึงอยู่ ม.2 จ้า จะขึ้น ม.2 ชื่ออุ๋งอิ๋ง คนนี้ก็ชื่ออันโอเน็ตจ้า ไปใส่ มันเข้าบ่ได้ ดื้อดื้อจ้า มันเข้าบ่ได้ มาหยิบมา พาไปซื้อขนมปะ ไปปะ เน็ต เอื้อยยังนี่ เอื้อยยังนี่ บอกก่อนนะเร็ว พาไปซื้อขนมเด้ โอ้ ปลา ปลา นี่แม่เอ๋ยพาไปยัง ไปเล่นดินปะคะปะ พาไปเล่นดินปะ ได้แนวเล่นดีแล้วจ้า เซาดื้อเลย เล่นขี้ดิน ไปใส่ ห้ามเกลี่ยขี้ดินเด้อ ให้เล่นส่ำนี้ ก็เป็นจ้ะ ถามหยังก็ฮู้เบิด โอ้ย อิหยัง กินข้าวเกิบบ่ บ่ถอดดอก ลุกขึ้น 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 มันสกปรก ลุกขึ้นเร็วๆ บ่ถอด บ่ถอด ลุกขึ้น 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 บ่ถอดดอก จะนะ อ่ะ ถอด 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 โอ้ย คือแกะยากแท้ล่ะ เออ ดึง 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 อ่ะ ถอด มาบัดนี้ เล่นมานี่ ห้ามเกียกเด้อ เดี๋ยวมึงนี่ เอาสิตักขี้ดินให้มึง อันเนี้ย นั่งลงเล่นนี่ดี นั่งเล่นนี่ นั่งลงเล่นมานี่ มาแรกในพอมาครับ ขี้ดินเขาเกิบไปแล้วนั่น เดี๋ยวมาแรกพอมาครับ ไปใส่น้ำพี่ ดื้อเขาจับบ่อยู่ซื่อๆ จักเทื่อ มีแต่ย่าง มาแม่ มาแม่ มา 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 อิงไปใส่อิง อิงยังเฮียนบ่ โอ้ย ท่าจังซี่ก็คือบ่ปาก เอาไปใส่บัดนี้ เอาเทลงหั่นละ เทลงหั่นละ อย่าไปไกล เทลง มาพี่บัดนี้ มา ตักเอาบัดนี้ ตัก ตัก เอาไปเทบัดนี้ เอาเทลงนี่ เทลงนี่ เทลงนี่ เทลง เทลง มาตักเอาใหม่บัดนี้ ตัก ตัก เท มาแล้วอย่าไปไกล เน็ต เทลง มาตักเอาใหม่บัดนี้ ตักอัน ตักนี่ ตักนี่ ตักเอา มึงก็สิตักให้เบิ่ง อ่ะ นี่บ่ เอาไปเทบัด เอาเทลง เทลง เทลง เท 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 มา มาที่บ้านนี่มา ห้องเต้มาแล้วจ้ะ มาตามมาตะโรงหวานหมู่บ้าน นะ ห้องเต้
หมอจี้
เต้ เต้นอนลงเต้ ห้องเต้
น้องจี้
เออ ฮะ มันไปเล่นน้ำ ห้องเต้มันไปเล่นน้ำ มันเลยเปียก โอ้ย อย่า ห้องเต้
นี่บาย
เน็ต เน็ต เอื้อยยังนี่ นี่ละ โอ้ย เอื้อยยังนี่ นี่เอื้อยยัง เอามาที่เอื้อยเฮ็ดจั่งใดเย็น มันก็เปื้อนนั่นตัว เอาที่ใส่พื้นนั่นตัว มา ขอ เก็บมาอีกไป มา มานี่มา เน็ต บ่สนใจเลยจ้ะ เล่นอย่างเดียว จ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวจะเอาน้องก่อน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเลยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย